ทาง ไหว หลายอยู่ดิพี่ ไปเลยไปเลยไปเลย สวัสดีครับ พบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ รายการที่พาพี่น้องเกษตรกร ที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์มีความสุขมีรอยยิ้มไปพร้อมกันนะครับ วันนี้ พามา ไล่เป็ดไข่ ข้ามถนนนะครับ แล้วอีกตัวแล้วอีก เอาขี่ข้าเดินจุดเฟี้ยงมาได้ เจ้าของนามาบอกว่าขี้เกียจจุดฟางนะครับ ครับ นี่นะครับใครเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมด้วยกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันดูอยู่ที่ไหนเป็น FC จังหวัดใดนะครับ นี่นะครับอ้วนๆสวยๆนะ กำลัง ข้ามทาง เลี้ยงวัว เจ็บเดี๋ยว
โอ้ ที่ถูกต้องเลย
ครับ พอเราหันแล้วว่าไอ้ นี่ด้าน เขาไปพอร้านค้ายุคงนับปีกหลังที่เจ็ดไปร้านค้าเลยละโคกับใครเราไปกินเหล้ากินน้ำ เราเสือพอหัวแม่สอน
เอาไม่วะ
พอหัวแม่สอนไปร้านค้าเลยหมองโคงไปเอาไข่ออกไปกินแล้วกินน้ำ นะครับ
ไม่วะไม่วะ
ชาวนาให้มาเลี้ยงนะครับเราก็เอาไข่ให้เจ้าของนากินด้วยนะครับก็เป็นเรื่อง น้ำใจทั้งสองฝ่ายนะครับนี่ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะ อันนี้เป็นเป็ดไข่ไร่ทุ่งนะครับซึ่งเราไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับ ก็จะกินอย่างนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนได้ดูได้ชมเนาะเผื่อใคร มีแนวทางการสร้างรายได้นะครับมาหาแนวทางการสร้างรายได้ด้วยกันนะครับใครทำเกษตรปศุสัตว์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันเข้ามานะ ดูกันอยู่ที่ไหนเป็น FC จังหวัดใดคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับมีอะไรที่ ปรึกษาหารือก็คอมเมนต์ปรึกษาหารือกันได้หรือมีอะไรที่อยากจะแลกเปลี่ยนกันนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเราพยายามเป็นสื่อกลาง ในการหารายได้เนาะอยากให้ทุกคนมีรายได้อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มนะมีเงินเข้าบ้านก็มีแต่รอยยิ้มเป็นไง เอาผมมีเงินเข้าบ้านนี่มีแต่คนหนาบึ้งใช่กันนี่ได้
เนี่ย
นี่นะครับเป็นเป็ดไข่นะครับเป็ดไข่ที่ สร้างรายได้รายวันรายได้ทุกวันนะครับนี่ พยายามสื่อออกมาให้ดูให้เห็นทุกๆอย่างทุกๆงานที่เราทำนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากไม่มีอะไรง่ายนะ ทุกอย่างมีอุปสรรคนะไม่มีอะไรที่ราบรื่นไปทุกอย่างนะครับ ไปเรื่อยๆนะแล้วทุกมันจะเห็นเงินของมันเองในแต่ละวันนะครับ เช้ามาได้เงินนะครับ เช้ามาได้เงินนะ เราก็มีแบ่งปันให้กับเจ้าของนาแบ่งปันให้กับ กัลยาณมิตรที่ดีนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรยากนะเพียงแต่ว่า บางแปลงบางนาเขาไม่ให้เลี้ยง แต่ถ้าเกิดเราเข้าถึงความคิดก็เปลี่ยนนะครับ พี่น้อง FC ลองดูนะ เรามาขอลงนะเรามาขอเลี้ยง แล้วก็บางที่เจ้าของนาก็มาเรียกเราไปเลี้ยงให้ไปคือเขาอยากให้เหยียบฟางเขาพูดอย่างนี้นะครับอยากให้เหยียบฟางลงในขี้โคลนแล้วเวลาที่จะปั่นที่จะทำนาครั้งต่อไปมันจะได้ง่ายนะครับก็มีสิ่งดีๆนะกินหอยกินปูที่อยู่ในนาทำให้นา เกษตรกรได้เตียนได้เอี่ยมดีเนาะและที่สำคัญเพิ่ม ปุ๋ยเพิ่ม
ข้าวดีดข้าวดีด
โอ้เขาดีดีมากเนาะนี่นะพี่เขาบอกว่าข้าวดีดนี่คือตัวหลักเลยของการปลูกข้าวนะครับ ถ้ากินข้าวดีดกินอะไรให้นี่จะถือว่าสุดยอดเลยนะครับ นี่แหละ คือมีข้อดีหลายอย่างเนาะ ส่วนข้อเสียก็มีตามมานั่นแหละ คือคนชอบกับคนไม่ชอบนะครับ แต่หลาย ๆ ที่หลาย ๆ แปลงส่วนมากจะให้ลงนะครับ เราก็เลยจะสื่อออกมาให้สำหรับคนที่ไม่มีที่เลี้ยงนะ เลี้ยงแบบพวกเราเนี่ยนะไปขอลงนะครับ นี่นะเป็นเป็ดสาวสวย ๆ งาม ๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูชัด ๆ เลยนะ ใครสนใจเป็ดก็โทรมา 0872282121 นะ อยากได้ไข่ไปขายไปทำกำไรต่อก็โทรกันมานะครับ มีของนะครับ โอเค ไปแล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ